พันเจ็ดยี่ห้ออะไรนะ
ของมันอยู่ข้างใน
อุ้ยมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ถอดแมสถอดแมส
เดี๋ยวเจอกันนะคะ เราต้องใส่แมสตลอดการเดินทางนะคะ
ถอดแมส ตามไปวันนี้
กระเป๋าแอร์สวยจังเลยอะค่ะ
ซื้อมาคือ สองพันกว่าบาท
อืมสวยมาก
ตรงนี้มันหลุดแล้วอ่ะ
แอร์แอร์ต้องมาแนะนำกระเป๋าเนี่ยมาเปิดกระเป๋าเร็ว
รอบ รอบชุดว่ายน้ำ
เปิดกระเป๋าหนังนะคะใบเท่าไหร่นะ
สองพันเจ็ดค่ะ
สองพันเจ็ดยี่ห้ออะไรนะ
ของมันอยู่ข้างใน
อุ้ยมีอะไรบ้างข้างใน
โอ้
ว้าว
ของมาตี้เอาไว้นี่แหละ
มีเดียมีเดียนะจ๊ะทุกคน
นี่เดียว
มีอะไรบ้างสายชาร์จ
ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ หลุยค่ะ เกรดเอค่ะ จะพังไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็จะมีของขลังค่ะพาตลอดการเดินทางค่ะ
ว้าว อะไรน่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ เป็นตาเข็มกลัด
เอ้ย
แล้วก็เป็นที่ชาร์จแบตค่ะ
ไหนให้ดูหัวหน่อย หัว
หัวเดี๋ยวจะต้องซื้อใหม่นะคะ
จะสอบแอร์ บ้าสิ้นเดือน iPhone สิบสองจะแล้ว
แล้วก็เป็นกุญแจรถอะค่ะ
ว้า
ใช่ แล้วก็
ว ชีวิตแอร์
เป็น ตาแห้งอะค่ะ ก็ใส่แบบนี่
<laughs> อันนี้กระเป๋ากิกกี้นะคะ
น้ำตาเทียม อันนี้คือเป็นยาสีฟันนะคะ
เค วาย
ค่ะ โอเคเก็บไว้ใช่
ยี่ห้อ เควาย ไหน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 
อันนี้เหรอคะ
Media in Thailand
แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตังค่ะ เก็บซ่อนตังไว้
ไม่ได้
แล้วก็ทองค่ะ เก็บไว้
สุดยอดค่ะ กระเป๋าแอร์นะคะ
มีแค่นี้ค่ะ
ชอบกระเป๋าหลุยอ่ะ ดูแบบมีราคาอะไรอย่างเงี้ย
เออเกรดเอก็พันกว่าบาทเอง แค่นี้ละค่ะ
ค่ะ
นี่ไงยี่ห้อมัน
อืม
มีรหัสด้วย number ค่ะ
เอาว่ะ
ใช่
สวยเนาะสายเงินอ่ะ
ใช่หายากนะสายเงินอ่ะ
แล้วก็เป็นสีดำเออ
ส่วนมากมันจะเป็นสีดำ
สายส่วนมากจะเป็นสายทองอย่างอะไรเงี้ย
เห็นไหมพอเราพาย
ไป
โอ
ก็จะ
แล้วพี่มด
้
นี่ไง
สวยอ่ะกิกี้ อืม
พอเราพายก็จะแบบนี้
สวยสวยสวย
ถ้าเกิดถ้าจะพายได้สองแบบนะคะ ถ้าเกิดแบบกลัวมันรุ่มร่ามใช่ไหม
พายแบบไหนแบบเป็นสปอร์ต เมื่อกี้เป็นสปอร์ตบอก
ไม่ใช่อันนี้เป็นสปอร์ตแบบแฟชั่นทั่วไปเอ้า ก็อยากพายแบบ ส่วนมากที่เขาแพ้เขาพายกันในสนามบินเขาก็จะอยู่ประมาณนี้
ว้าว
แล้วก็จะดูแพง
สวยอ่ะ
แล้วก็พอเราข้างด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้มันจะดูผู้ดีขึ้นมาทันที
เออ
แต่ก็แบบถ้าเกิดเขาแบบแฟชั่นทั่วไปที่เขาพายกันแบบไปห้างอย่างเงี้ย
อืม
ใส่กับชุดเดทอย่างเงี้ยเขาก็จะพายกันประมาณนี้
อืม เลิศเลิศ
กระเป๋าใบนี้คือรักมากค่ะซื้อแบบแพงหน่อย หนังดีด้วย โอ้ยง่วงนอนน่ะ
ฝนตก กินอะไรดีวันนี้ มาให้กินแฮมเบอร์เกอร์ ลูกชิ้นแซนด์วิช ข้าวหมูทอดกระเทียม ผัดคะน้าซีฟู้ด ข้าวไข่ ข้าวผัดหมู ข้าวผัดหมูดีกว่า กินข้าวผัด ข้าวผัดหมู เอาอันนี้ก็ได้อะ
อุ่นร้อนเลยนะครับ
ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบแปดบาทเงินทอนครับ เดี๋ยวเราขออุ่นร้อนสักครู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ขณะนี้หมอชิตฝนตกนะคะทุกคน บางกอกบัสไลน์สิบแปดขีดสิบสาม ฝนตกทุกคนวันนี้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะที่หมอชิต วันนี้ก็จะขอตัวทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ